สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิฟก็จะมาพูดเรื่อง Tummy Time นะคะ Tummy Time คืออะไรนะคะ Tummy Time ก็คือการจับเด็กคว่ำนั่นเองนะคะ ใช่แล้วค่ะ <laughs> การจับเด็กคว่ำแบบนี้นั่นเองนะคะ ถ้าใครดูคลิปหรือว่าติดตามน้องลูอี้มาตลอดเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่า น้องลูอี้เนี่ยโดนจับคว่ำตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ การจับลูกคว่ำแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็พัฒนาการของเขานะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยคอแข็งไวด้วยนะ ด้วยความที่น้องลูอี้เนี่ยนะคะ ตอนคลอดออกมาใหม่ๆนะคะ หัวน้องเนี่ยจะแบนข้างหนึ่งนั่นเอง คุณหมอเนี่ยเขาดูแล้วเขาก็บอกว่า ให้น้องเนี่ยจับคว่ำบ่อยๆ วันหนึ่งเนี่ย 3-4 ครั้ง วันละ 5-10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยนะคะ โอ้โห จะบอกเลยว่าเขาเกลียดการแบบว่าจับคว่ำมาก น้องก็จะกรีดร้องอะไรตลอดเวลานะ คือถ้าเขากรีดเขาร้องเนี่ยก็ปล่อยเขาไปประมาณสักพักหนึ่ง แต่ถ้าเขาร้องจนแบบว่าแบบเขาไม่ชอบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยเปลี่ยนท่าเขานะ แล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จะชินแบบนี้นะ <laughs> ฟังแม่พูดแล้วเหรอ ค่ะ ก็มันก็จะช่วยเห็นไหมคะ ช่วยแบบเสริมสร้างพัฒนาการของเขา พวกกล้ามเนื้อแขนขา หัวไหล่นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อคอนะคะ แล้วอีกทั้งนะคะ ก็ยังจะทำให้เขาเนี่ยประสาทสมองเนี่ยนะคะ สั่งการว่าให้เขาแบบขยับขาซ้ายขาขวา ให้เขา ขยับแขนซ้ายแขนขวาอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม น้องลูอี้ น้องลูอี้ น้องลูอี้ครับ น้องเพิ่งตื่นแล้วครับ และเวลาที่ดีที่สุดนะคะ ในการที่จะจับน้องคว่ำนะคะ นั่นก็คือตอน สำหรับลูอี้นะก็คือตอนเช้าตอนตื่นใหม่ๆนะคะ เขาก็จะ active เขาก็จะแบบตื่นตัวเต็มที่นะ แล้วก็เขากินเสร็จแล้วเรอเสร็จแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรเสร็จแล้ว คือทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ comfortable ก็คือเขารู้สึกสบายตัวนั่นเองนะคะ เขาจะได้ไม่แบบว่าไม่งอแงไม่หงุดหงิดมากนะ ตอนนี้นะคะน้องลูอี้ก็มีพัฒนาการที่ดีนะคะ ก็คือแข็งแรงมากๆอย่างที่ทุกคนเห็นนะ ก็คือน้องเนี่ยจะเริ่มกระดึบกระดึบแล้วนะคะ ตอนนี้น้อง 4 เดือน 20 กว่าวันนะ วันที่ 7 มีนานะคะ ก็จะครบ 5 เดือนนะคะ เห็นไหมเขาก็จะคว้านั่นคว้านี่ มันก็จะช่วยเรื่องสายตาของเขาด้วยนะคะ ให้เขาได้มองอย่างอื่นบ้าง ไม่ใช่แค่แบบนอนจับนอนหงาย แล้วก็มองแค่เพดานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะใช้ทุกส่วนนะคะ เวลาเล่นเวลาจับเขาคว่ำนะคะ ก็หาของเล่นมาวางไว้ล่อให้ค่ะ ให้เขาแบบ มองแล้วก็เอื้อมมือจับอย่างนี้นะคะ Tummy Time นะคะทำได้ตั้งแต่กลับมาจากโรงพยาบาลเลยนะคะ 1-2 เดือนหรือ 3 เดือนเนี่ยสามารถที่จะทำประมาณวันละ 3 ครั้ง ครั้งละ 3-5 นาทีนะคะ แต่ว่าเด็กทุกๆคนเนี่ยจะเกลียด Tummy Time นะคะ ก็คือเขาจะไม่ค่อยชอบ ได้จังหวะพอดีเลยนะลุย แต่ลุอี้เนี่ยโดนจับ Tummy Time ทุกวันนะคะ เพราะว่ากิ๊บอยากให้น้องแบบแข็งแรงนะคะ และด้วยความที่น้องเนี่ยตอนคลอดใหม่ๆเนี่ยหัวแบนนะคะ คุณหมอก็บอกว่าให้จับน้องเนี่ยคว่ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ให้จับตาดูด้วยนะ คือน้องจะได้ชันคอได้เร็วๆ จะได้ไม่ต้องโดนแบบจับนอนหงายบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคอหัวมันจะได้แบบไม่แบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะวิดพื้นโชว์ค่ะทุกคน เห็นไหม มันก็จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการนะคะ ช่วยให้เขาได้ออกกำลังกายแขนขา เท้านะคะ หัวไหล่แล้วก็คอทำให้เขาคอแบบชันเร็วนะ แล้วก็ส่วนสมองแล้วก็ประสาทนะคะ เราก็จะเล่นกับลูกไปด้วยนะคะ ในเวลานี้นะ แล้วก็สายตานะคะ ให้เขาได้มองวัตถุที่อยู่ตรงหน้าของเขานะคะ น้องลูอี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงเร็วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ เพราะว่าน้องเนี่ยโดนจับนอนคว่ำบ่อยๆนะคะ แต่ว่าในระหว่างที่จับคว่ำนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องจับตาดูด้วยนะคะ แบบอยู่ตลอดเวลานะ อยู่ด้วยกับเขาตลอดนะคะ เพราะว่าเด็กเล็กๆประมาณ 1-3 เดือนเนี่ยเขาจะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ เวลาแบบหน้าเขาจมกับพื้นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ แต่ว่าพื้นที่จะใช้นะคะ ให้เป็นพื้นแบบ เฟิร์มนะคะ เป็นพื้นที่ไม่นิ่มเหมือนเตียงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นเตียงที่นิ่มอะไรอย่างเงี้ย หน้าน้องก็จะจมได้นะคะ มานี่เดี๋ยว มาเอานี่นะ มาเอานี่นะ มาเอานี่มา มาเอาจีราฟแล้ว อยู่ตรงนี้เอง สำหรับใครที่ลูกแบบว่าเกลียด Tummy Time นะคะ ก็ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อย่าไปบังคับเขานะ แบบว่าถ้าเขากรีดร้องแบบไม่ชอบมากๆเลยก็โอเค ค่อยๆปรับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะชินเอง คือเด็กทุกคนเกลียดอยู่แล้วค่ะ เพราะเขาไม่ชอบ กิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ชอบ ไฮ บนบนบน อะไรคะ <laughs> คือตอนนี้ประมาณ9โมงนะคะ น้องตื่นตั้งแต่8โมง ให้แม่พูดก่อนสิคะ น้องจะพูดแข่งกับแม่เหรอ ใครก็ได้ช่วยแปลให้กิฟทีค่ะ กินน้ำไหมอ่ะกินน้ำ กินน้ำ กินจนคอแห้งแล้ว อันนี้ก็จะเป็น sippy cup นะคะ เป็นแบบจิบๆนะ เพราะว่าน้องไม่ยอมใช้ขวดดูดนะคะ เห็นไหมเขาก็จะจับเองได้ กินแล้วก็ปุด ก็เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าคาดหวังอะไรในตัวลูกมากนะคะ เพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยพัฒนาการเขาก็ไม่เหมือนกัน บางลูกบางคนแบบว่าคว่ำได้แล้ว ชันคอได้แล้วฟันขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องไปคาดหวังในตัวเขาเยอะนะ ก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติของเขานะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่การช่วยให้เขาเนี่ยช่วยกระตุ้นให้เขาเนี่ยได้ออกกำลังกาย แล้วก็เสริมสร้างพัฒนาการในส่วนที่เขาเนี่ยควรจะได้รับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หายยัง สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับพี่ๆก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวน้องมาใหม่นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับติ๊ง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 เริ่มงองแงแล้วเริ่มงองแงแล้ว
What is little baby like you doing here, huh?
I'm trying to sit up, Daddy.
Always be smiling. Nom, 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 nom. Louie fell down. Louie, he just said he fell down. Louie. Nom, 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 nom. Ah.
ต่อน้ำลายใส่หน้าเลย
Hey, Louie. Hey, Louie.
ต่อน้ำลายใส่หน้าเลย
Stick your tongue out. <laughs> Ah. Ah.
Ticklish, ticklish.
Ah. Hi, Louie. Hey, Louie.